สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ไปได้ร้านลูกชิ้นใหม่มา เป็นไส้กรอกแดงชุบแป้งทอดค่ะไม้ละสามบาทกว่าๆเจ็ดไม้ยี่สิบเพื่อนๆจ๋านี่ไม้นึงมีแค่สองเม็ดนะเพื่อนๆจ๋านี่ สองหรือสามเม็ดป่ะเขาหั่นอ่ะเขาผ่าเป็นบ้างๆอ่ะเพื่อนๆแม่ก็ไม่แน่ใจ ชุบแป้งทอดเถอะเพื่อนๆจ๋านี่ น้ำจิ้มมะขามเปียกเหมือนเดิม อืม อืมเพื่อนๆแม่เข้าใจละ เป็นแท่งแหละแต่เขาบ้างหั่นเป็นลูกๆให้มองดูแล้วได้สามลูก ไม่กรอบแล้ว ยี่สิบบาทเจ็ดไม้นิ่มเขาทอดไว้แล้วอ่ะ อืม นิดนิด กรอบแต่กรอบน้อยมาก อืม น้ำจิ้มก็ ถามว่าอร่อยไหมก็ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เพื่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมากินของที่แม่ไปซื้อมาตลาดนัดโกสุมจากเพื่อนๆจ๋าวันนี้ได้ไส้กรอกแดงมา เป็นเขาเป็นแท่งยาวๆประมาณนี้แต่เขาหั่นเป็นป้องๆเพื่อให้มี ให้มองเป็นได้สามเม็ดเพื่อนๆจ๋า ยี่สิบบาทได้เจ็ดไม้เจ็ดไม้ยี่สิบ แล้วแม่ก็ไปได้ตัวนี้มาขนมต้ม ขนมต้มมีสีม่วงสีฟ้าสีเขียวเพื่อนๆจ๋ากล่องนี้ยี่สิบบาทมีห้าลูกตกลูกละห้าบาท ขนมต้มเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมากินกัน วันนี้จะรวมคลิปการกินที่เราไปซื้อของที่ตลาดมาเพื่อนๆจ๋า ก็จะมีตัวนี้ค่ะไส้กรอกนะคะไส้กรอกตัวนี้ เจ็ดไม้ยี่สิบ แต่ขนมต้มหอมอยู่นะนี่ขนมต้มจากเพื่อนๆจ๋า ขนมต้ม ขนมต้มแล้วก็คุณพ่อไปซื้ออันนี้มาค่ะชมพู่ชมพู่นี้โลเท่าไหร่แม่ไม่ทราบนะลูกสาวชอบกินชมพู่ไปซื้อเขาว่าค่ะเพื่อนๆถุงละยี่สิบบาทมันน้อยซื้ออันนี้มาแช่ตู้เย็น ได้กินหลายหลายหลายวันอยู่หลายมื้ออยู่เพื่อนๆจ๋าชมพู่แต่สวยอยู่นะ ชมพู่ค่ะ วันนี้ก็จะไปได้ชมพู่มาแล้วก็มะขามเทศจากเพื่อนๆจ๋ามะขามเทศที่เขาแบ่งเป็นถุงๆแล้วอย่างเงี้ย ถุงละสี่สิบละห้าสิบอะไรเงี้ยจัดเป็นถุงๆแล้วได้ผลไม้มาชมพู่กับมะขามเทศมะขามเทศของคุณพ่อชมพู่ของลูกจ้ะ แค่นี้ แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็ขนมต้มแล้วก็ไปได้ตัวนี้มาด้วยเพื่อนๆจ๋า เขาเรียกอะไรอ่ะซุปเห็ดหรือลาบเห็ดน่ะ ซุปเห็ดหรือลาบเห็ดแม่ไม่แน่ใจคุณพ่อชอบกิน แล้วก็ตัวนี้ น้ำพริกกากหมู หมดเนี่ยแม่แยกกันซื้อของคุณพ่อแม่หมดไปร้อยห้าบาทคุณพ่อน่าจะหมดไปร้อยกว่าบาท ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วที่เหลือก็เราก็กินกับข้าวกับข้าวที่เราเหลือเมื่อเช้านี้ นี่ อือหือ อือ พอกรอบอยู่ อืม อร่อยใช้ได้ แต่น้ำจิ้มอะ สู้แถวบุรนันท์ที่แม่ซื้อไม่ได้ อืม อืม เดี๋ยวไปต่อขนมต้ม ต่อด้วยขนมต้มจากเพื่อนๆจากกล่องละยี่สิบบาทจะมีห้าลูกนะคะ ตลาดโกสุมเหมือนกันนะจ๊ะวันนี้ก็แม่กับพ่อแยกกันไปซื้อแม่หมดไปร้อยห้าบาทคุณพ่อน่าจะหมดไปร้อยกว่าบาทมื้อนี้นะคะสำหรับมื้อค่ำในวันนี้แต่ทานได้หลายมื้อนะ เพื่อนๆจ๋ามีสีม่วง สีเขียวแล้วก็สีฟ้า ขนมต้มเพื่อนๆมะพร้าว ดมก่อนนะว่าหอมไหม อืม ไส้เขาจะออกหวานๆคล้ายๆไส้อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไส้อะไรแม่นึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนนะ เขาเรียกว่าไส้อะไรออกหวานๆแม่พูดชื่อไม่ถูกคล้ายๆไส้ขนมใส่ไส้เพื่อนๆอืม ออกหวานๆแป้งเขาก็จะนุ่มๆอ่ะ อืม อือใช่ใช่ ไส้เขาว่าเหมือนไส้ขนมใส่ไส้เลยเพื่อนๆจ๋า มีใบตองรองด้วย ขนมไทยค่ะ อืม น่าทานมาก อันนี้เป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆจากขนมต้มไส้ ไส้หวานค่ะขนมใส่ไส้เพื่อนๆเนี่ย อือหือ อือหือ มีสีเขียวสีม่วงและสีฟ้า อืม หนึบหนึบเพื่อนๆจ๋า หนึบหนึบมันมัน อืม อร่อย เมื่อกี้ไส้กรอกแดงเอาไปให้ลูกทานแล้ว บางทีเพื่อนๆจ๋า ขายเหมือนกันแต่รสชาติอาจจะไม่เหมือนกันวัตถุดิบคล้ายๆกัน แต่วิธีการทอดการทำไฟอ่อนไฟแรงก็ไม่เหมือนกันนะ บางทีไก่ทอด ไส้กรอกชุบแป้งทอดนะคะเพื่อนๆจ๋าบางคนกรอบจริงแต่แข็งบางคนกรอบนุ่มอร่อย บางทีของทุกอย่างเหมือนกันคล้ายๆกันแตกต่างกันที่รสชาติแล้วก็น้ำหนักมือและวิธีการทำด้วยเพื่อนๆจ๋าเป็นปัจจัยหลายอย่างเลยเนาะ อืม บางทีขายเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมเจ้านี้อร่อยกว่า ทำไมเจ้านั้นอร่อยกว่า อยู่ที่น้ำหนักมือ บางทีสินค้าหน้าตาอาจจะคล้ายกัน น้ำหนักมือ การตกแต่ง การปรุงรส วิธีการทำ อืม อร่อย สวยๆเพื่อนๆสี หมดแล้วค่ะ พอแล้วเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวอ้วนน้ำหนักแม่เริ่มขึ้นแล้วนะ ตอนนี้กำลังเสียใจเรื่องชั่วโมงโดนหักจาก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย เศร้ามากเพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็โดนหักไปอีกสี่ชั่วโมง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพื่อนๆแม่ก็ทำคลิปทุกวันเนาะ ดูคลิปแม่แหม่มและเป็นกำลังใจให้แม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ กินให้มันอ้วนไปเลยเพื่อนๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกไปนานๆก็พอแล้ว แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ